ฝันว่าขี้ใส่กางเกง ท่านฝันว่าขี้ใส่กางเกง ทำนายว่า ฝันขี้ใส่กางเกง ในฝันคงเป็นเรื่องที่น่าอับอายแน่ๆ คงไม่มีใครอยากจะขี้ใส่กางเกงหรอกนะ หากท่านฝันว่าตัวเองนั้นขี้ใส่กางเกงนั้น ฝันร้ายจะกลายเป็นดี ทำนายฝันได้ว่าท่านจะได้รับเงินทองมากมาย หรือมรดกตกทอดทรัพย์สินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองบ้านหรือที่ดิน อีกเรื่องต้องพูดถึงคือศัตรูหรือคู่อริ จะใส่ร้ายป้ายสีคุณ ความรัก คนมีแฟนแล้วระวังมีปากเสียงกัน ให้เวลาไปเที่ยวต่างอากาศกันบ้าง เพื่อผ่อนคลายและเปลี่ยนแปลงบรรยากาศด้วย คนที่มีคู่รักและระวังจะมีคนต่างเพศ เข้ามาทำท่าทีเป็นมิตร แล้วเข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักของคุณ ปัญหาทางความรักจะมาจากอารมณ์ของคุณเอง ถ้าควบคุมอารมณ์ไม่ได้ดีก็ยังราบรื่นเป็นปกติดี การเงินและการงานหากมีโอกาสลงทุนทำธุรกิจของตนเองจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี คนรอบข้างหวังจะพึ่งพาบัตรเครดิตของคุณเพื่อรูดซื้อของชิ้นใหญ่ๆ แล้วจะตกอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกสำหรับคนที่ทำอาชีพค้าขายหรือทำธุรกิจส่วนตัว เลขเสี่ยงโชค สี่เก้า หกหนึ่ง หกแปด สองสี่แปด เพื่อให้คำทำนายที่แม่นยำ ควรตั้งจิตคิดถึงสิ่งของชิ้นแรกที่เห็นในความฝัน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ